โอ้ยมันเป็นแต่อีโตนแท้คนกับหมาแม่นอนเฮี้ยงกันลองซองอยู่พี่น้อง เอ้าผู้ใดมาใส่แว่นมันจะใส่อีกบาทนี่ครับสวัสดีครับ มาซ้อมเพลงบ่ ถ้าผู้ใดก็คือว่าถ้าอาจารย์นักดนตรีผู้หนึงบ่ เพิ่นไปกินข้าวอยู่บ่อืม เอาบริเวณงานเฮามื้อนี้นะครับคือคืนคือเก่าบ่ซะเด้ อืมเอา นั่งรถ เปพ่อนี่ละลูกเอ้ย
ออกกล้องเนาะ
ออกกล้องวะลองเฮ็ดเปขาดบ่ดู คะเด็ดเปขาดในคลิปนี่ดังจวดเลยเด้นี่
อะไรครับ
<laughs> ปีนบึ้บลงไปเลยนะ
ฮาริมันดิ
อืม
ใช่
น้องเปียน้องไฮายแล้วก็น้องเต้นะครับสามน้องสี่น้องอยู่นี่นะครับพี่น้องนี่ล่ะเพิ่นกำลังกันเตรียมตาซ้อมเพลงว่าสั่นว่า มาได้เทิงสิแต่งหน้าอีก เพราะว่าสร้างแต่งหน้ามีอันมีมีจำนวนจำกัด ศิลปินมีหลายกว่า เฮ้ยมึงบ่ไปขี่รถกูอีกบ่นี่ แม่งไปไหนเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยมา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 ตุ้มโฮมกันเอาสาดมาปูลูก เตรียมซ้อมนะครับพี่น้องตอนนี้ครับน้องๆก็มาหลายแล้วล่ะนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่น้ำปลาน้ำ โคมหมอกโคมไม้นะบ่เป็นปลาดอกโคมไม้เย็นจ้อยๆอยู่เนี่ย มาแต่จักโมงแล้วเนี่ย
มาประมาณห้าโมง
ห้าโมง
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งเนาะอะไรก็ประมาณเที่ยงพอดีแสดงว่าบ่ไกลพักอยู่ไส
พักอยู่ในบ้านแพงนี่แหละครับ
โอ้ยอยู่ใกล้ในตัวสั่น <laughs> ว่ามันอยู่ว่ามันอยู่บ้าน อยู่ในบ้านแพงว่าสั่นอ่าโอเค นั่นดิแม่ยายดอนมาพอดี เนี่ยแม่ยายดอนมาพอดีพี่น้อง เพิ่นกับบ่แม่นสิได้ซ้อมฟ้อนกันเลยที่บัดเนี่ย คือว่าสิใส่ท่าใส่หยังอีก อ๋อได้แล้วเนาะ เนี่ยดอนสีมณีเด้งมาแล้วจ้า ตอนนี้ก็โฮมไม้แล้วครับเป็นที่พักของทีมงานน้องๆเฮานะครับเพราะว่าผู้ใดก็ผูกเปนอนน้ำผมไม้บ่ละสุด อัน หนทางใหญ่บ่ละไปนะไปน้ำต้นไม้ยาวไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นเขตแดนนะครับหน้าเพิ่น ได้ยินว่าบ้านหลังนี้เขาเจ้าสิให้เช่านี่ว่าสิไปลองถามเพิ่นอยู่นี่นั่นนั่นนั่น นั่นบ้านนอกดาวนั่น เพิ่นเป็นคุณครูอยู่สกลนครเพิ่นว่าเพิ่นว่า ได้ยินพ่อใหญ่อ้วนว่าพ่อใหญ่หัดว่าเขาเจ้าว่าให้เช่าอยู่ว่าซั่นลองไปถามเบิ่งไปบ่เฮา ไปเช่าบ่ <laughs> เฮ้ยได้แล้ว
ได้ห้องอยู่ในบ้านแพงนี่แหละครับ
โอ้จ้าจ้าจ้านี่อยู่ได้กันหลายคนอยู่ได้นะแนมเบิ่งนั่น
แม่นครับ
เนาะ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีพร้อมเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบกินกันใส่เบ็ดใส่กลางโอ้ได้การเลยนะบรรยากาศบนพี่น้องครับเดี๋ยวซูมมาก่อนอู้นครับพุ่น ได้ยินพ่อใหญ่หัดพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกเทื่อนึง นะครับ เอาตอนนี้ก็ในสำนักงานเรานะครับ อาจารย์นักดนตรีกระถาซ้อมเพลงให้นักร้องให้ศิลปินนะครับส่วนหมอร้องหมอลำกระถา อ่าแต่งหน้านำ เพราะว่ามันก็สิเริ่มจากนี้ไปหาบายหาคำเนี่ยก็สร้างแต่งหน้าก็สิบ่ว่างก็ได้บัดนี้ก็สิติดยาวเลยได้บัดนี้ นะครับ มาเบิ่งทางครัวเนาะทางครัวมีหยังเฮ็ดสู่กันกินเนาะทางนี้เนาะโอ้ยอ้ายไส้ข่อยกระทาทาซะก่อนเด้ออ้ายเด้อจะหน่อยทีมงานก็มาเนาะครับ ทีมงานกำลังมานะครับ ไอ้เพิ่นถาเบิ่งน้ำกันว่าซั่นมื้อแลงเพิ่นสิบ่ได้อยู่เพราะว่ามื้อแลงเพิ่นสิเดินทางบ่อ้ายบ่ โอ้ โอ้ครับครับครับร้อยเอ็ดน้อยมื้อแลงเนาะ ครับเอาเดี๋ยวถาเบิ่งก่อนจักหน่อยก็มากันใกล้สิครบแล้วล่ะครับ ครับผม <laughs> ครับปลาแดกกับเบิดล่ะพี่น้องยังสองผูกเอาผู้ใดบัดนี่ ไอ้ป่วง
พวงตัวนี่
จะมาจากไหนเนี่ย
ขี่รถมา
<laughs> มาหมดก็คือเสือใส่รถเอาลงแน่ขี้เดียดขี้บด
โนเมียนอยู่ดอก
อีหยังบัดเนี่ย
อ้าวอ้าว
เอาเจ้าจะมากับไผมากับตองอูนี่
ต้อง
เอาไปจังไหนมาจังหยังไอ้พวงเจ้าหึ
อย่าพาหมูเว้าไหล
หึ ป้าเจ้าก็กินอิ่มกินพี่แท้ อิหยังก็ร้านอิหยังก็ร้านตำหุ่งเจ้าอยู่ไส
ยายส้มตำยายป่วงซื่อ
อยู่ไส
อยู่บ้านไผ่
เอ้าคือว่าอยู่บ้านเพียง
ว่าอยู่บ้านไผ่ดัว
แน่ผู้ใดว่าอยู่บ้านเพียงจะต้องอูคือว่าเอาบ่แม่น
เป็นบ้าสิ
คนส่ง ก็เลยย่าวไปเลยบัดนี้ สวัสดีค่ะ
พี่น้องสิเออตองอูน้ำใจเย็นๆ
โอ้ไปจังไหนมาจังหยังเนาะบัดนี้คือมาอัน เขามาเล่นน้ำกันติคือจังไหน
เขามากินข้าวหิวเข่าลงเขาแม่
บ่ ข่อยก็คนตะยางเขามาก็เลยมาเห็น
หิวเข่าลงเขาแม่คันก็มาหิวเข่ามาสิมาคั่วเอาแต่คิดว่าสิหูจักคั่วคอยจี
ป้า ดโต อุดมสมบูรณ์เนาะอ้ายเนาะ
เอ อ
ป้าดโตแน่นอน เอื้อนได้แล้วบ่จะว่าน้ำปานใดดอก
บอก
อุดมสมบูรณ์เนาะเอื้อยนะ ช่างเด้
ซ้อได้นี่
ซ้อ
เมดอน
ซ้อพวงได้นี่
โอ้ซ้อพวง
เมดอนเนี่ยใจเมดอนบอ
เออ
อันลูกเอิญว่าพ่อพ่อบ่หัน
เบิ่ง
อืม
ลูกว่าเจว่าสันแท้ อุ้ย
ผู้ใดสิเป็น
นั่นเด้ละมาแล้ว
บ่ได้ขายเหล้าความจริง
นั่นละมานั่น
ผู้ใดผู้ใดสิเป็นเมียบ้างอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นโลดกูจะเป็นซ้อ
เลย
โอ้
ซ้อพวง
ซ้อพวง
พ่อเราบ่เป็นซ้อ
ซ้อพวงซ้อพวง
ซ้อเป็นเมียบ้างอันดับสองอันดับสามหรอกบ่มา
อืม โอ
เขาหูแล้ว
้
คำว่าสอดต้องเป็นของบอสแอดดี้เด้
โอ้บอดแอดดี้
บอสพีจอปากเออ
บอโอ้บอดพี่จอปาก
เออ อุ้ย
เจ้าสิว่าเป็นเมียของแอดดี้ติ
บ่หลิว
เขียวมันดำๆนั่นมันเขียวหมาก
อืมบ่ได้เป็น
แอดดี้
พูน
ไอ้ดี
แอดดี้เมียมาหา
ไอ้ดี มีคนมาหา
เป็นไดซุมื้อมันๆคือเก่าอยู่ติ
บ่
ร้านคือว่าอันบ่ทันแล้วบ่ทันเปิดหรือจังไดอ๋อเอาเอาแล้วมันๆเด้ยายดอนมาแล้วเอาเอามาคุย
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วกำลังสิแล้ว
เอาว่ามันเพื่อน
กันเอา ขออนุญาตพาพี่น้องเลาะเบิ่ง
ว่าไปโทรหาการเตียอันดับหนึ่งอันดับสองเพื่อนเออ
อืมนี่ครับพี่น้องเวทีเฮาก็กำลัง ขึ้นโค้ง อ่าขึ้นแป้นนะครับเพราะว่าเพิ่นสิเสริมแป้นใหม่อีกนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าศิลปินสิหลาย นะครับ หมอลองหมอลำเฮาสิหลายเพิ่นก็เลยสิเสริมแป้นเสริมหยังอีกนะครับเฮ็ดน่าจะเฮ็ดอีกชั้นหนึงนะครับพี่น้องนะครับมื้อแลงก็คือไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับพี่น้องเนาะนะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไอ้ไส้ไอ้กับเอื้อยไหมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วครับ
โอ้ครับครับครับ
กินแล้วครับ กินแล้ว
ยิ้มแล้วเนาะปลาแดกก็ยังสองปุกนี่ล่ะพอดีเพิ่นสั่งไว้ก็เลยจงไว้ให้เพิ่นนี่สิเด้
ของเจ้าของเอง
ครับเหลือสองปุกบัดนี้ก็เลยสิจงไว้เพิ่นว่าเมื่อเมื่อไล่สดเพิ่นสิเข้ามาเพิ่นอยู่ในขอนแก่นนี่ล่ะครับอ่าเพิ่นก็เลยว่าสิเข้ามาเอาก็เลยจงไว้ให้เพิ่นสองปุกนี่ล่ะแต่ว่าผมสั่งมาอีกอยู่วันจันทร์ผมจังสิมาฮอดสั่งไปอีกมาแต่บ้านยี่สิบกระปุกนะครับเอาพักผ่อนตามมาเสียสายเด้อไอ้เด้อนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทีมงานเข้ามากับจ้างงานอีกกันนะครับปลารถแก้ปลาแห้ง
ไม่ไม่เปิดเมื่อวาน
สวยสวยสวยลูกสวยมาไล่น้ำใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับแต่ว่าจักของไผ่เนี่ยกับโอ้โหนะครับเพิ่นสิเสื้อไผ่กันเรื่องเวทีนะครับมื้อแลงนะครับเนาะ
อันน้องให้เอาไปเลี้ยงให้หมูไปเตะบอลหมูมาไปเตะบอลแล้วมอไซค์มาให้แม่กับมันเอามาเขามาไว้ให้งั้น
แม่ไปฝากโอ้คือได้เตะบอลเอา
อุ้ยนางมัดตัว
มันคือแนมหนา
กีฬาทุกอย่างเลย
ฮะ
เป็นผู้บ่าวบอล
มันคือแนมหนาแท้มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ได้ผัวละ
เฮ้ยตาสวดผู้ใดได้ผัว
เขาผัวเอามา
หมานี่บ่ได้ผัว
จ้า
ตาสวด
อีหลามันก็ได้สามเดือนกว่านึงอยู่กับพี่เปียก่อนแม่ทำอะไรก่อน
มา มึงไปเมียนขี่เด้อขี่มึงจะรถกูมันต้องเอาออกอยู่ไอ้
เอาไปถดมเตียลอย
ไอ้
คันโซ
ซื้อยังก่อ
คันโซ
โอ้ยคันซ้อ
เครื่องดื่มบำรุงตับต้องบำรุงด้วยคันโซ่คูณสอง
โอ้ซื้อคันโซ่
เนี่ย เอาพอมันสวยคาราบาวเนาะ
โอ้ซื้อคันโซ่พะนะ
คันโซ่หรืออีซอง
หายไปเอามาอีกตัวหนึ่งเลยคันฟอย
โอ้ คัน
เดี๋ยวเอามาเล่นอีกตัวหนึ่งซื้อคันฟอย
อีตาสวด
คันโซ
ปากกามันอยู่ใส่
อ้าวอืม
เรียตะการอยู่ใส่
เบิ่งคนหยอกหมาไหม
ตะกา
ตากาอยู่น้ำมันไออันที่เพื่อนเล่นอันเพื่อนข้าชานแม่ย้าย
อ๋อเอเอโนโอเค
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดให้แหน่
เอามา
เฮ็ดให้อ้ายนำแหน่เด้อ
อันนี้ของทรง
บ่เฮ็ดให้อ้ายนำแหน่นี่เดี๋ยวอ้ายสิเอาน้ำให้ดอกเดี๋ยวอ้ายถ่ายคลิปแล้วก่อนแป๊บนึง
โอเค
จ้าปูสาทารถบ่หลายดอกของอ้ายเจ็ดแปดร้อยนี่ล่ะ
พวงพวงละไส้จุ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีครับประกันมาลีอย่างนี้เนาะนี่เนาะไปจุ่มเป็นพุ่มกันว่ามาเล่นไฮโลสบาทเนี่ย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของข้าทรง
พระเอกต่อพระเอกต่อ
กำลังสิว่าของทรงของขั้นทรงกำลังใส่ซื้อหมาเลย
น้องต่อแล้วก็ น้องๆ
อันนี้ของใครเนี่ย
กำลังจะเตรียมการน่าจะไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ
ที่ส่งมาวันเด็ก
ก็จะซ่อมแล้ว
อืม
เอาจะซ่อมรันสคริปต์
ครับ
เจ้าควางเขาขอสถานที่จักแป๊บได้บ่
ซ้อมรันสคริปต์กัน เอาปูลงรถเป็นหยังหนู
บ่
เอาใส่ว่าปูอีก
อืม
ติดติดอันนี้ให้มันนะ
โอ้ตีไหนมันแล้วเนาะเอาโอ้มาไล่เพิ่น
ตะวัน
น้องอ่อนเพิ่นเงียบมาไล่พอดีก็เลยสิเงียบน้ำเพิ่น
ของทรง
นั่งเบิ่งได้เดี๋ยว
บ่
ของทรง
นางเบิ่งพี่น้องอัน
เฮ็ดบ่เป็นนี่นี่หัดเฮ็ด
ไล่สดน่ะ อืม เออพี่น้องเพิ่นเจ้าเพิ่นถามมานั่งอยู่นี่มีผู้ใดแน่ซื้อจังไดแน่เอาขออนุญาตถามซะก่อนบัดนี้เนาะอันนี้น้องอ้อนรู้จักแล้วน้องอ้อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พระเอกต่อรู้จักแล้วอ่ะต่อมา
อันนี้น้องนุ่นวนิดาค่ะ
น้องนุ่นวนิดา อันนี้ก็รู้จักแล้ว อันนี้โอผ่านไว้
เอา
<laughs> อันนี้ลูก อันนี้ลูกอันไม่ใช่ดอนเอา
สวัสดีค่ะ น้องฟิล์มสิริ
น้องหลาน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 แล้วบอก
น้องฟิล์มศิริรัตน์เพชรลำเพลินค่ะ
น้องฟิล์มศิริรัตน์เพชรลำเพลินลูกไอดอนครับ
ไปเปลี่ยน
ลูกไอดอน
ไปเปลี่ยนใหม่เด้อ เปลี่ยนชื่อว่าขอน
ขวัญ
ลูกสาวไปดอนค่ะ
โอ
เออจังเข้ากันกับดอน
มันจะสิ้มันจะสิเข้ากันบ่
อีขวัญลูกสาว
ลูกสาวแม่นี่
สวัสดีจ้าน้องนุ่น
แม่ดอนนี่สิ
เป็นจังสี่
น้องต่อจำพี่ได้ไหม
โอ้ยนอเบ้าบาปหลาน
ตระกูลสละอ่อน
นะครับ
โหละจำพี่ได้ไหม
น้อง นายบอกลืมเลยว่างั้น
ฟิล์ม
น้องฟิล์มนะครับน้องฟิล์มนะครับอ่าพระเอกหนุ่มของเราครับ
user มาใหม่ไหมบางทีถ้าเปลี่ยน user มาใหม่หนูจำไม่
สวัสดีครับโก้พงษ์พิพัฒน์ครับผม
น้องโก้พง
ได้นะ
ครับผม
พิพัฒน์นะครับนี่พระเอก
น้องต่อจำ
อยู่ไหมนะครับ
หน้าคมนะครับหน้าทั้งดังเง่าพี่น้องเอ้ยเอา
ติดต่อเลยนะครับ
ฝากกำลังแรงใจให้กันนะครับเมื่อแรงนะครับพี่น้องจวดจ้าดทั้งไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเมื่อนี้ก็คือ
ยากเว้ย
น้องคำลาและว่าน้องเป็ดน้อยเปิดตูอย่างเป็นทางการนะครับเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ ม่วนซื่นกัน นะครับ บรรยากาศในสำนักงานนะครับ ยายป่วง มาแต่ใสบุนี่นะครับ มาเห็นพอดีก็เลยเอ้าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้องอ่ะโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันมื้อแลงครับ